ไปดูอีกหนึ่งโครงการกันบ้างนะครับชวนคุณผู้ชมไปสืบสานต่อยอดศาสตร์ของพระราชากันหน่อยนะครับทางทิพยประกันภัยได้นำคณะครูอาจารย์นะครับร่วมโครงการทิพยสืบสานรักษาต่อยอดศาสตร์พระราชาครั้งนี้ครั้งที่ แปด แล้วนะครับลงพื้นที่ไปเรียนรู้การฟื้นฟูพื้นที่ป่าอนุรักษ์พันธุ์สัตว์ป่าที่จังหวัดชัยภูมินะครับคุณวิชุดาไตรธรรมครับที่ปรึกษากรรมการผู้จัดการใหญ่ของทิพยประกันภัยนะฮะได้ลงพื้นที่ไปพร้อมกับดรดนัยจันเจ้าฉายประธานมูลนิธิธรรมดีร่วมกับศูนย์คุณธรรมองค์การมหาชนกองทัพภาคที่สองมูลนิธิประเทศไทยใสสะอาดสำนักงานบริหารและพัฒนาองค์ความรู้องค์การมหาชนกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์นะครับนำคณะครูอาจารย์ครับจากสถาบันการศึกษาทั่วประเทศเนี่ยกว่า สามสิบ คนนะครับไปเรียนรู้การฟื้นฟูพื้นที่ป่าอนุรักษ์สัตว์ป่าในโครงการทิพยสืบสานรักษาต่อยอดนวัตกรรมศาสตร์พระราชาครั้งที่ แปด นะครับที่พื้นที่อนุรักษ์สัตว์ป่าธรรมชาติป่าภูเขียวที่จังหวัดชัยภูมินะครับก็ร่วมกันสร้างนวัตกรรมการเรียนรู้ปลูกฝังคุณธรรม สี่ ประการก็คือพอเพียงวินัยสุจริตจิตอาสาให้กับเยาวชนต่อไปโดยได้รับเกียรติจากคุณประทีปศิลปเทศนะครับท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดชัยภูมิเนี่ยไปเป็นประธานในพิธีวันเปิดงานกันด้วยนะฮะ
สำหรับกิจกรรมตามรอยพระราชาครั้งนี้นะคะได้มีการนำคณะครูอาจารย์กว่า สามสิบ คนค่ะเดินทางสู่เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าภูเขียวจังหวัดชัยภูมิซึ่งเดิมเป็นพื้นที่ป่าธรรมชาติที่ถูกทำลายโดยชาวบ้านที่เข้าไปปลูกพืชตั้งหลักแหล่งรวมถึงล่าสัตว์ป่าโดยเฉพาะล่ากระซู่ที่เป็นสัตว์ป่าสงวนนะคะและปัจจุบันก็สูญพันธุ์ไปจากป่าภูเขียวไปแล้วจนนำไปสู่การประกาศเป็นเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าภูเขียวค่ะโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงที่ทรงมีพระราชประสงค์ให้ปล่อยสัตว์ป่าคืนถิ่นอย่างเช่นเก้งกวางกระจงและนกต่างๆมีการจัดทำดินโป่งบริเวณทุ่งกะมังเพื่อให้สัตว์มากินและเผาแปลงทุ่งหญ้าเพื่อให้เกิดหญ้าระบาดที่เป็นอาหารของเก้งกวางในช่วงฤดูแล้งและบนยอดเนินหรือบริเวณทุ่งกะมังก็ยังเป็นที่ตั้งของพระตำหนักที่ประทับด้วยค่ะ
สำหรับกิจกรรมในครั้งนี้นะครับผู้ที่เข้าร่วมเนี่ยก็จะได้รับฟังการบรรยายจากหัวหน้าเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าภูเขียวแล้วก็ทำโป่งเทียมอย่างที่คุณแตงกวาบอกเมื่อสักครู่นะฮะ
ค่ะ
โป่งเทียมเนี่ยเขาบอกว่าหนึ่งโป่งเนี่ยสัตว์สามารถกินได้ต่อเนื่องประมาณสามเดือนเลยนะครับจากนั้นก็ได้ร่วมกันปล่อยสัตว์ป่าจากการเพาะพันธุ์ของสถานีเพาะเลี้ยงสัตว์ป่าภูเขียวคืนสู่ธรรมชาตินะครับไม่ว่าจะเป็นไก่ฟ้าพญาลอไก่ฟ้าหลังขาวเป็นต้นนะครับต่อด้วยกิจกรรมเดินศึกษาป่าและสัตว์ป่าธรรมชาติบริเวณทุ่งกระมังนะครับซึ่งเป็นที่ราบทุ่งหญ้ากว้างใหญ่นะฮะลักษณะเนี่ยจะคล้ายๆแอ่งกระมังอยู่กลางผืนป่าเลยนะครับเป็นที่มาของชื่อเนี่ยนะฮะที่เรียกว่าทุ่งกระมังหรือว่าทุ่งกระมังอีกทั้งที่นี่ยังถือว่าเป็นแหล่งอาหารชั้นดีของสัตว์ป่านานาชนิดนะครับสามารถพบเห็นสัตว์ต่างๆไม่ว่าจะเป็นเนื้อทรายเก้งหรือว่ากระจงได้ในบริเวณดังกล่าวด้วยนะฮะ
เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าภูเขียวยังเป็นแหล่งดูนกที่แตกต่างจากแหล่งดูนกอื่นๆในพื้นที่ภาคอีสานนะคะ คนรักการดูนกเนี่ยจะรู้กันดีเลย เพราะว่าที่นี่จะมีแหล่งน้ำขนาดต่างๆกระจายอยู่เกือบทุกพื้นที่ค่ะ จึงสามารถพบเห็นนกได้อย่างหลากหลายประเภท ทั้งนกน้ำนกทุ่งและนกป่า รวมถึงนกหายากอย่างเช่นนกกระสาดำและจุดเด่นอีกอย่างหนึ่งคือสามารถที่จะพบเห็นนกป่าได้มากทั้งชนิดและจำนวน อย่างเช่นนกกระทา ดงอกสีธรรมนะสีน้ำตาลนะคะ นกแต้วแล้วใหญ่หัวสีน้ำตาล ซึ่งหลายชนิดล้วนแต่มีความสำคัญและถูกจัดให้เป็นนกเฉพาะถิ่นในระดับภูมิภาค ซึ่งมีถิ่นแพร่กระจายพันธุ์อยู่เพียงไม่กี่แห่งในประเทศและในโลก ทั้งไก่ฟ้าพญาลอ นกโกโรโกโส ซึ่งช่วงเวลาที่ดีที่สุดในการดูนกคือช่วงฤดูหนาวค่ะ ฤดูหนาวนี้หลายคนอาจจะลองแวะไปกันก็ได้นะคะ
โอ้ ใช่เห็นภาพบรรยากาศแบบนี้แล้วรู้สึกว่าอยากเดินทางออกไปท่องเที่ยวไปดูธรรมชาติแบบนี้แล้วก็ไปเที่ยวด้วยได้ไปดูเรื่องของศาสตร์พระราชาที่ทรงถ่ายทอดไว้ให้กับคนรุ่นหลังนะฮะแล้วก็กิจกรรมนี้ก็เรียกว่านำคณะครูอาจารย์ไปด้วยคุณครูก็ได้ไปดูงานแล้วก็ได้ถ่ายทอดให้กับน้องๆนักเรียนสำหรับเรื่องของศาสตร์พระราชาต่อไปด้วยนะฮะ